สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันนะคะ กับช่วงค่ำๆของวัน พฤหัสเนาะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็มาค่อนข้างค่ำเนาะอากาศร้อนมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็พายุจะลงแล้วนะคะ ฟ้าฝนเริ่มมาแล้วค่ะ ลมแรงมากแม่ค้ามาออกมืดๆนั่นว่าแล้วก็จะมาแล้วเนี่ยวันนี้แม่ค้ามีมีดนะคะ มาให้พี่ๆชมกัน8เล่มค่ะ8เล่มวันนี้ก็จะเป็นชุดของเหล็กรางเนาะแล้วก็เหล็กสปริงนะคะ เดี๋ยวมาดูเล่มแรกนะคะ เล่มแรกค่ะเล่มนี้นะคะ จะเป็นมีดแคมป์ค่ะ มีดแคมป์ฟันไม้แบบนี้เนาะกว้าง 2.3 ยาว 13 นิ้วสัน 6 มิลค่ะ น้ำหนัก 650 กรัมนะคะ เล่มนี้ น้ำหนัก 650 กรัมไม่หนักไม่เบาค่ะ เล่มพอดีมือนะคะ ด้ามจับเนี่ยจะเป็นไม้ประดู่นะคะ 7 นิ้วคอเหล็กค่ะ เป็นทรงแคมป์สำหรับท่านไหนที่ชอบทรงแคมป์นะคะ เล่มนี้ เดี๋ยวแม่ค้าจะพูดเร็ว รู้สึกว่า ฝนจะลงเม็ด2เม็ดละนั่งอยู่หน้าบ้านนะคะ เล่มนี้นะคะ เป็นแคมป์แบบนี้ค่ะ เล่ม1เล่ม2เป็นทรงแคมป์นะคะแม่ค้าราคา900 บาทนะคะ เล่มที่2ค่ะ กว้าง 2.2 ยาว 12.2 ค่ะ สัน 7 มิลเล่มนี้นะคะ สัน 7 มิลน้ำหนัก 650 กรัมนะคะ เล่ม1เล่ม2น้ำหนักเท่ากันนะคะ 650 กรัมด้ามจับ 7 นิ้วคอเหล็กเท่ากันค่ะ เล่มละ900 บาทพร้อมฝักพร้อมส่งนะคะสำหรับแคมป์เหล็กรางรถไฟนะคะ วันนี้มา2เล่มค่ะ มืดแล้วค่ะ มืดลงมาแล้วเดี๋ยว ลมมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนดู ลมมานะพัดวิวเลย เล่ม3นะคะ ต่อไปเล่ม3เป็นมีดเหน็บค่ะ มีดเหน็บเหน็บเหนือแบบนี้นะคะ กว้าง 2.6 ยาว 12 นิ้วค่ะ สัน 8 มิลค่ะ เล่มนี้สัน 8 มิลน้ำหนัก 700 กรัมนะคะ สัน 8 มิลน้ำหนัก 700 กรัมเล่มนี้ไหมคะราคา 1,000 บาทนะคะสำหรับ มีดเหน็บเล่มนี้เนาะด้ามจับของเขาเนี่ยจะเป็นด้ามใหญ่นะคะ ด้ามใหญ่ด้ามกลม 7 นิ้วคอเหล็กค่ะ ฟันไม้ได้นะคะ ฟันไม้ได้สบายค่ะ เพราะว่าทรงแบบนี้เนาะช่างเขาออกแบบมาในการฟันไม้นะคะ เล่มใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ คมกริบค่ะ แม่ค้าก็มาค่ำๆเดี๋ยวนี้ มืดฟ้ามืดฝนนะคะ ต่อไปเล่มที่4ค่ะ เล่มที่4จะเป็นทรงทะเลหวังแบบนี้เนาะ เล่มที่4จะเป็นทะเลหวังค่ะ กว้าง 2.6 ยาว 12.6 ค่ะ สัน1เซน1มิลนะคะ สัน1เซนกับอีก1มิลเนาะใหญ่มาก เล่มนี้น้ำหนัก800 กรัมนะคะ ดูลม <laughs> มาแล้ว น้ำหนัก800 กรัมเล่มนี้ไหมคะให้ราคา 1,100 บาทนะคะสำหรับน้ำหนัก800 กรัมนะคะ สันใหญ่ค่ะ1เซนกับ1มิลเนาะเล่มเนี้ย สันใหญ่มากเลยอะ น้ำหนัก800 กรัมนะคะ หนักมากเล่มนี้สำหรับท่านไหนที่ชอบเล่มใหญ่ๆหนักๆนะคะทรงทะเลหวังเล่มนี้นะคะ 1,100 บาทค่ะ หนักมากอะเล่มนี้800 กรัมนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชอบทะเลหวังเนาะ เล่มนี้ค่ะ ออกคล้ายๆกุลขานิดนึงนะคะทะเลหวังก็จะท้องหย่อนๆหลังโค้งๆค่ะต่อไปเล่มที่5ค่ะจะเป็น มีดปลายแหลมเนาะ หลังตรงแบบนี้ค่ะมีดปลายแหลมนะคะกว้าง2นิ้วยาว 14.2 ค่ะสัน7มิลด้าน น้ำหนัก500กรัมเล่มนี้นะคะเป็นเหล็กรางรถไฟนะคะเล่มนี้ไหมคะให้ราคา900บาทนะคะเล่มยาวค่ะ น้ำหนัก500กรัมแต่เล่มของเขายาวมาก 14.3 นะคะเล่มเนี้ย โอ้ย เกือบจะเป็นดาบแล้วค่ะ14นิ้ว เล่มนี้900บาทนะคะ ลมมาแล้วค่ะลมตอนนี้ลมแรงมากเดี๋ยวไหมคะต้องรีบพูดก่อน เดี๋ยวพายุจะลงแล้วนะคะดูความคมค่ะ โอ้ ลม เล่มนี้นะคะเล่มที่5 900บาทค่ะ ต่อไปเล่มที่6 7 8เขาจะเป็นดาบนะคะเป็นดาบ ลม ต่อไปเล่มที่6เล่มนี้เป็นดาบนะคะเป็นดาบที่ทำมาจากเหล็กสปริงรถไฟเนาะที่ แม่ค้ายังมีอยู่นะคะดาบสปริงเนี่ยแม่ค้าทำมา ก็เยอะอยู่เนาะ10-20 เล่มนะคะก็ยังมีอยู่นะคะ เล่มนี้ค่ะกว้าง 1.4 ค่ะยาว 17.3 นะคะยาว 17.3 สัน 6 มิลค่ะน้ำหนัก500กรัมนะคะเป็นเหล็กสปริงรถไฟนะคะเป็นเหล็กที่หายากมากแม่ค้าได้มา3-4 ขดนะคะแล้วก็ทำดาบไว้หมดเลยเนาะทำดาบไว้หมดเลยจะเป็นทรงดาบแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นทรง ปลายตัดที่แม่ค้าเคยลงไปนะคะดาบเนี้ยยังมีอยู่นะคะเล่มนี้ค่ะยาว 17.3 เล่มนี้แม่ค้าราคา 1,600 บาทนะคะโอ้ยลม ปลิวไปกับลม ดาบเนาะก็จะเหมาะกับดาบนะคะก็จะเหมาะสำหรับท่านไหนที่ชอบเข้าป่าเข้าสวนนะคะใช้ดาบใช้อะไรที่แบบว่า ไว้ฟันกิ่งไม้ที่อยู่สูงๆนะคะหรือว่าพวกไร่อ้อยไร่มันนะคะสำหรับท่านไหนที่แบบว่า เอื้อมไม่ถึงเนาะใช้ดาบแบบนี้สบายมากเลยค่ะเล่มนี้นะคะเป็นทรงดาบศึกแบบนี้เนาะ 1,600 บาทค่ะต่อไปเล่มที่7ค่ะเป็นทรงดาบนะคะแต่ว่าปลายของเขาเป็นปลายบัวแบบนี้นะคะกว้าง 1.4 ยาว 18 นิ้วสัน 5 มิลน้ำหนัก 500 กรัมค่ะด้ามของเขาเนี่ยจะเป็นด้ามไม้ประดู่ยาว 9 นิ้วนะคะตรงเป็นทรงนี้เนาะ เล่มนี้ไหมคะให้ราคาเท่ากันนะคะ 1,600 บาทค่ะสำหรับเหล็กสปริงรถไฟปลายดาบแล้วก็ปลายบัวแบบนี้นะคะปลายบัวแบบนี้ค่ะ คมกริบเลยค่ะ 1,600 บาทพร้อมฝักพร้อมส่งนะคะ แม่ค้าก็จะปลิวไปกับลมลมแรงมากนะคะตอนนี้รู้สึกว่าฝนฟ้าจะมาละ ต่อไปเล่มสุดท้ายนะคะเป็นดาบ เป็นดาบออกคล้ายๆกับมาเชเต้แบบนี้นะคะเขาจะเป็นดาบที่ทำมาจากเล่มนี้ทำมาจากเหล็กรางรถไฟนะคะกว้าง 1.5 ยาว 18 นิ้วสัน 5 มิลค่ะ สัน 5 มิลน้ำหนัก 600 กรัมเล่มนี้นะคะยาว 18 นิ้วค่ะเป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ เป็นงานตีร้อนนะคะ ก็จะมีร่องรอยเนาะงานตีร้อนก็จะมีรอยค้อนรอยเหล็กผิวเดิมๆของเหล็กนะคะ ก็จะไม่ได้เรียบเนียนเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเขาเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปตีร้อนนะคะ ด้ามจับก็เท่ากันค่ะ9นิ้วคอเหล็กนะคะ6 7จะเป็นเหล็กสปริงเนาะแต่เล่ม8เล่มนี้จะเป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ เป็นทรงออกคล้ายๆทรงมาเชเต้แบบนี้ค่ะยาว18นิ้วไหมคะให้ราคาเท่ากันนะคะ 1,600 บาทค่ะ สำหรับท่านไหนที่ชอบยาวๆนะคะ18นิ้วยาวๆเลยค่ะเล่มนี้เนาะ โอ้ยลมก็มาละ ชุดนี้นะคะเป็นเหล็กรางรถไฟแล้วก็เหล็กสปริงรถไฟนะคะ มีทั้งหมด8เล่มค่ะ เล่ม1 2 900 บาทค่ะ เล่ม3 1,000 บาทนะคะ เล่ม4ค่ะ 1,100 บาทนะคะ เล่ม5 900 บาท แล้วก็6 7 8 เป็นดาบเนาะเล่มละ 1,600 บาทสำหรับท่านไหนที่สนใจก็ทักราคาที่เบอร์ 062 950 7582 เบอร์นี้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้นะคะ ขอดูรูปชัดๆอีกทีในไลน์ได้ค่ะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ